เสมือนเต่าตาบอดร้อยปี จะผุดจากทะเลสักครั้ง เพื่อลอดห่วงให้พ้นน้ำ กว่าจะเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกินกว่าคำว่ายาก ธรรมนั้นยากนักที่จะเข้าใจ เพราะธรรมนั้นไม่ต้องการเข้าใจ หลงเข้าใจ และก็หลงไม่เข้าใจกัน เขาต้องถูกความคิดชักนำไปตามกรรม ตามโปรแกรม ตามความคิด ตามความรู้สึก ออกจากสิ่งนั้นไม่ได้ ต้องทำตามทั้งกรรมดีและร้าย บางคนต้องเปลี่ยนภพภูมิก่อน แต่ก็สายไปซะแล้ว แม้แต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านกล่าวว่า แม้นผู้เกาะจีวรท่าน เดินตามท่าน ก็เหมือนไกลห่าง แต่ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ในใกล้ ในพุทธกาล แม้จะอยู่ใกล้ท่าน ก่อนท่านปรินิพพาน ท่านอุทกดาบส ได้สมาบัติแปด สูงสุดของสมาธิ มีฤทธิ์ระลึกชาติได้ พระเทวทัต มีฤทธิ์เหาะได้ ไม่สำเร็จอะไรเลย คิดแต่จะอิจฉาพระพุทธเจ้า อาฆาต ปู่ชีวก รักษาพระพุทธเจ้า รักษาผู้คน โสดาบัน พระอานนท์เป็นพหูสูต จำได้ว่า พระพุทธเจ้าสอนใคร บทไหน เวลาใด จำได้หมด แต่ไม่ ยังไม่บรรลุ จนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน นางวิสาขะ และบิณฑิกเศรษฐี เป็นผู้เลิศในทาน เป็นผู้สร้างวัด ให้พระพุทธเจ้า เป็นอุบาสก และอุบาสิกาแรก พระโสดาบัน แต่องคุลีมาน ฆ่าคนไปร้อยคน กลับบรรลุอรหันต์ บุญต่อให้สร้างมากมาย สร้างวัดร้อยวัด ทำความดีสูงสุด ก็ติดแค่เทวดา ต่อให้มีฤทธิ์ มีสมาบัติแปด เหาะได้ ระลึกชาติได้ รู้วาระจิต ทายทัก ต่อให้รักษาผู้คน ช่วยคนได้ แก้อาการได้ ต่อให้ร้าย เป็นฆาตกรร้าย ทำร้ายผู้คนมาก ชั่วมาก แค่ไหน ก็เป็นอสุรกาย ทั้งหมดทั้งมวล ก็ติดอยู่แค่ สามสิบเอ็ดภพภูมิ เกิดวนเวียนมาเป็นอสงไขย ไม่รู้จักภัยสังสารวัฏ การทำดี สวดมนต์ สร้างวัด ทำสมาธิ เจริญสติ สิ่งเหล่านี้มีมาก่อนที่พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ถึงท่านไม่บังเกิดขึ้น ก็มีอยู่แล้ว ไหนๆเกิดมาว่าเป็นชาวพุทธแล้ว ควรจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ที่เหนือบุญ เหนือบาป เหนือดี เหนือชั่ว พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกันบ้างนะ อาจารย์แค่สะกิดบางคน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร ก็ให้ไปเรียน ตามที่อาจารย์มีสอน ตามที่ต่างๆ ไม่พูดมาก ไม่ใช่กลัวเจ็บคอนะ เขียนสุ่มสี่สุ่มเจ็ด เดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวนี้กรรมทางความคิดมันแรง คิดไม่เหมือนกัน ก็ต้องเป็นศัตรู บางคนโกรธคนเดียวแต่เหมาทั้งบ้านเลย หรือบางคนโกรธยันลูกบวช เมื่อเธอไร้ทั้งสองฝั่ง ก็รู้จักตถาคต